您好请问หนนินชื่อไม่กัวกัวจีเหมาอีกงสือเต๋อสือมิสือเสียนเสงมาชื่อเต๋อ请问หนินชื่อว่าชื่ออู่ซินเลี้ยนชีจีถวน 的公关部属人，李李建明公司，派我来见您，李先生您好，谢谢您来叫我，飞机晚点了一个。 ตัวชาวชื่อราหนิงเจี้ยตึงเล่เมยซินเม่เจ้าชื่อวเอเตอหมิงเพียนหนิงใจ้าไปจินจีเจี้ยนโยซินเม่หวนตีต้เตออีหวอ เปลี่ยนชื่อนาหรือร้านโฮย่าวต้าวหมาฝันนินเลเจ้อชื่อวอตเตอหมิงเพียนชิงตัว,ต,ว,ต,ว,ต,วตัวเชียนโซหนินไทเคอชีเลกงสือเตอเชอ จายทิงเชอเอส้นตึ้ง,งหว่เมินหว่ปันน้นหนิหน้าสิ้นหลีหว่เมินโซปะาตัวเสียส้ยซินคุยเมาอีจีถวนกงกวนปูสู้เหรินไผ่หวานเตียน หมิงเพียเ้ยนชีเจี้ยนก้วนโซสิ้นหลี่เมยกัวกัวจีเบ๋ออีกงสือสือนิสืออู๋ซินเตี้ยนชีจีถวนหลีเจี้ยนเมียนนีห้ห你好ช问您是 เบยกัวกัวจีเหมาอีกงสือต๋สือมิสือเสียนซึ่งหมาชื่อเต๋สิงว่นหลินชื่อหว่อชื่ออู่ซินจีถวนต๋อกงกวนอู่ สู้หเหรินเจียนหมิงโกงสืภไยวอไหลเจียหนิ่นหลี่เซียนเซิงหมิ่นหาวเสี้ยเสีย้ยนิ่นไหลเจียหนิ่นผู้ชื่อหมิ่นล้นซั่วหรืนเละตู้ผู้ซั่ววอเหรินซั่ว ดือดเลยจะชื่อวอตเตอมิ่นเพียนหนิงใจเป่ยจินจีถวนโยสุนเมือหวนตี้เต้าคืออีเหอหวอเลียนซื้อหน้า

เออจ้าวิชื่อไม่กัวกัวจีเหมาอี้กงสือต๋อฟู่ส่งไส้สือมิสือเสียนเซิงเจ้าชื่อหว่อเมินกงสือต๋อส่งจินหลี่หวังชื่อตรงสิ้นหุยสินหุยสือมิสือ 先生，我带包奔公司，对您的到来，表示热切的欢迎。谢谢王总，经理很高兴认识您。请说，我听说。 โซเทียนหนิ่เตออเฟยจีหวานเตียนเลออีลู่ซสนให้สุนหลีปะเฟยจีหวานเตียนเลิอีเกอร์ตัวสาวชื่ออูก๋กั่อีลู่ฉาหาหชื่อทิงสุนหลีเต๋หนิ่เตอ๋อตี 意识到北京来吗？是的，北京。给我的底，一因明非常好。我想我会喜欢这个城市的。北京有很多多名生故里。 又事件，我们会安排您部一些又命的地方看看，非常感谢啊！富松菜带包竹帘顺利应象名胜顾及。 อันไผ่หวางซื่อตองวอไหลเจี๋ยเช้ชาอีเสียอีเสียเอยอเจอซื่อเหมยก,กัวกัวจีเหมาอีกงส่อเตอฟู่ส่งใช่สื่อมิสือเสียนเซิง หว่งเมินกงสือเต๋อสงจิ้นหลี่หวังซื่อตงอีลู่ซานไห่ซุนหลี่ปะาเฟยจีหวันเตียนเล่ออีเกอร์ตัวสาวชื่อ ผูก,กวัวอีลูซ่างไฮซูไืซูทิงสุหลีอีลูซ้างเฟฉางสุหลีหนินชื่อตีอีซูเต้าไปจินไหลมา 圣的威金是我的第一印象，非常好。我是我会喜欢杰克，圣是的威金很好，透明，圣对自肉是尖。 ว่าเมินอันไภว่าปูอีเจียโยมิ่งเตอที่ฟางขั้นขั้หน,นีตุยปิ่งก้วนหมานอีปิงก้วนเหินก้วนจิน้นฝูหวอ เย่เหินห่าวว่ฟยสางหมานอีวอ้วเจียวลี่สางอันฮั่นา่านกัวหลินอีจ่จิวปาปาเหนียง bì yê Yù sô, yù sô Ơ ờ, thầy, xìa trông wen Sư, yi chiu chiu Linh nhéng, lại tao trông wen Xìa sơn, yi chiu chiu sư niếng, chín, tia xia trung văn sư bỉ ye ho de so sư xia wei xian trai trai ye jia han guo mao yi gong su gong su so yao fu su zhong guo zu sheng de yi wei ho de กงสุ่ยยี่จีหูสุ่ยซุนจิน老板把我自称为部门经理力毕业我的首饰碎尾复苏遗物 ý chí, sư sơn phụ mân, lý, dân, ân, hàn của, số, ơ, ta, xỉa, bảy chín ta, xỉa.